สวัสดีทุกทุกท่านครับ วันนี้ลุงแดงพามาดูที่ดินแปลงหนึ่งหลุดจองนะครับหลุดจองอที่บ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณบุรี วิวสวยนะ ทำเลดีด้วยนะครับ เป็นแปลงที่ห่างถนนลาดยางนิดเดียวประมาณสิบเมตรนะครับ แล้วก็ติดถนนสามด้านเลยนะครับ เดี๋ยว ไปดูที่จริงกัน ที่ดินแปลงที่ว่าก็คือแปลงนี้เลยที่ท่านทุกท่านกำลังกำลังชมอยู่เนี่ยนะ จะเห็นว่าด้านหัวแปลงเนี่ยติดถนน ด้านข้างนี้ก็ติดถนน ด้านฝั่งตรงกันข้ามกับด้านนี้ก็ติดถนนนะครับ สรุปก็คือที่ดินแปลงนี้ติดถนนสามด้านเลย นะครับ เนี่ยลองลองดูอีกทีหนึ่ง เป็นที่ดินที่ที่ที่ถมไปแล้วนะ ถมแล้วปาดไว้เรียบร้อยสวยงามเลย เริ่มมีเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่แล้วนะ ล้อมรั้วกันทุกแปลงแล้ว ขุดสระบ้างปลูกต้นไม้บ้างทำห้องน้ำบ้าง ก็คือเริ่มเริ่ม คลึกครื้นแล้วเพราะโดยปกติแล้วที่ดินแปลงนี้ก็ไม่เปล่าเปลี่ยว ไม่เหงาอยู่แล้ว เนื่องจากว่าใกล้ทางลาดยางเลย ซึ่งทางลาดยางเนี่ย เป็นทางที่ที่ผ่านหมู่บ้านนะครับ ตลอดทางที่จะมีบ้านผู้คนเรียงรายมาตลอดเลย ส่วนวิวทิวทัศน์ก็จะเป็นวิวภูเขาป่าไม้ทุ่งนาอะไรแบบเนี้ย สวยๆแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ถ่ายย้อนแสงนะจะค่อนข้างมืดหน่อย เนี่ยเนี่ยโดยรอบจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเขาจับจองกันไปทุกแปลงและโอนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแปลงเนี้ยหลุดจองนะครับ คือไม่ได้มาโอนนั่นแหละ ลุงแดงก็เลยต้องมานำเสนอ เผื่อจะมีท่านหนึ่งท่านใดสนใจที่ดิน ทำเลดีๆสวยๆแบบนี้นะ ราคายังจับต้องได้นะ แปลงนี้หนึ่งไร่หนึ่งงานลุงแดงขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน ล้อมรั้วไว้สามด้านแล้วนะครับ แล้วก็ติดถนนสามด้านด้วย อยู่ใน เป็นวิวภูเขาเลยนะครับ มองไปทางไหนก็สวยงามต้องมาดูที่จริงแต่จะเห็นว่าเออลุงแดงพูดไม่ได้เกินความจริงนะ จะมีบ้านเรือนผู้คนเห็นไหม เขาเริ่มเข้ามาปลูกมาอะไรแล้วมีทิวเขามีทิวต้นไม้สวยๆเลย เนี่ยตัวนี้เป็นด้านทางด้านหัวที่เป็นทางสาธารณะเดิมนะที่ติดอยู่กับหัวที่เลย แล้วก็ อีกสองข้างก็เป็นทางสาธารณะเหมือนกัน คือขนาบที่ที่ดินแปลงนี้เลย รวมแล้วก็สามด้านนั่นแหละนะครับรั้วก็สามด้านถนนก็สามด้านที่ดินก็เรียบเตียนสวยงาม เนี่ยเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้เลย ท่านใดสนใจก็ก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมดู เดี๋ยวไปดูตรงทางออกกัน เนี่ยวิ่งเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะถึงทางออกเนี่ยจะเห็นแนวอยู่นั่นนะก็คือแนวทางลาดยางนะ เนี่ยทางลาดยางที่ผ่าน บ้านเรือนผู้คน แล้วก็มาถึงแปลงเนี้ยเนี่ย นี่เนี่ยแปลงที่ที่เห็นอยู่เนี่ยนี่เนี่ยแปลงที่มีป้ายอยู่นี่แหละเป็นวิวภูเขาสวยงามเลย ติดทางลาดยางทางเส้นนี้เลยนะครับทางเส้นนี้ก็ออกไปถนนสามสามสามได้สองทางคือกลับออกไปก็ออกสามสามสามได้ จะเลยไปก็ไปออกสามสามสามได้นะครับระยะทางใกล้ไกลไม่เท่ากันหรอก ถ้าออกอีกทางนึงก็กิโลนึงออกอีกทางก็สามกิโลก็แล้วแต่ว่า เราจะเข้าออกทางไหนคือโดยรวมแล้วสะดวกนะครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่เปลี่ยวด้วยเพราะว่าตลอดทางมันมีบ้านเรือนผู้คนเป็นพวก แล้วอากาศดีลมพัดตลอดทั้งวันเลย ก็ เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยแต่ถ่ายถ่ายช่วงบ่ายนี้มันจะออก เหลืองเหลืองส้มๆนะจะไม่ค่อยสวย ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับแยกจากถนนลาดยางเข้าไปสิบเมตรถึงเลยนะครับสำหรับที่ดินสวยๆติดถนนสามด้านแปลงนี้นะครับยังไงก็ทักลุงแดงเข้ามาจะได้เข้ามาชมถูกอกถูกใจจะได้จับจองเป็นเจ้าของกันสำหรับที่ดินสวยๆแปลงนี้วันนี้ลุงแดงลาเท่านี้เลยครับสวัสดีครับ